วันนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าวันนี้ก็ตอนซ้อมก็มีปัญหาเรื่องเกียร์ ตัด traction ไม่ได้ ก็แต่พอรอบ qualify ก็ยังหลุดไปเยอะ <laughs> ยังแบบวิ่งวิ่งมาดีๆ แต่ละรอบแต่ละรอบก็มันก็จะมีจังหวะที่หลุด ไอตัว track limit ก็ทำให้เสียเวลาครับ ก็เลยเวลาที่ทำได้ประมาณสัก2นาที13แต่ก็พอหลุด run off ก็เลยหลุดไป โอ้ยดีครับยางตัวนี้ดีกว่าตัวฟีว่าเยอะเลย เกาะหนึบติดแน่นก็ทำให้ขับได้สนุกขึ้นอ๋อคือแบบอย่างของผมเป็นมือใหม่เนาะมือใหม่เรานี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขับในสนามช้าง ตอนนี้เนี่ยพอครั้งแรกที่เราได้ขับปุ๊บเนี่ยคือเราได้ practice แค่ 20 นาที ใช่ จริงๆ ถ้าสมมติเรามี practice ได้มากกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถแบบเฮ้ยเวลาแข่งถ้าสมมุติแบบกับนักขับมือใหม่ ก็อ่ะเราก็จะได้มีเวลาในการซ้อมมีความคุ้นชินสนามมากขึ้น แต่พอมีเวลา practice น้อยเนี่ยพอลงไป qualify ก็เลยก็ตามเท่าที่ได้ เราก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะครับ จริงๆ ถ้าดูจากพอดีมีตัว Data Log ตัว Data Log ถ้า Data Log เราทำได้น่าจะประมาณ2นาที 12 11 ไปปลายๆน่าจะทำได้ ถ้าดูจาก ถ้าพูดง่ายๆเก็บ section ที่ดีที่สุดที่เราทำได้ ก็น่าจะประมาณนั้น แต่ก็โอเคแน่นอนมันก็ไม่มีรอบไหนที่มัน perfect แล้วส่วนใหญ่มันก็จะมีหลุดพอลนๆรู้ว่าขับมันได้ดีปุ๊บ พอมาอ่ะมาหลุดโค้ง 12 โค้งสุดท้ายเอาละหลุดแล้วรอบนี้เอาใหม่อะไรยังไง ก็ด้วยความมือใหม่ เราก็มีความลนนะเนาะก็ความลนก็เลยทำให้ คุมเกมไม่ค่อยได้ Race แรกพรุ่งนี้เราน่าจะสตาร์ทไม่ดี เราสตาร์ทไม่น่าจะสตาร์ทอยู่ท้ายๆ แต่พรุ่งนี้คาดหวังว่าเราจะทำ best lap ให้ดีที่สุดอ่ะพรุ่งนี้ทำ best lap ให้ดีที่สุด เพื่อจะ คาดหวังว่าใน race ที่4อ่ะเราจะได้ขึ้นไปอยู่ตรงกลางๆบ้าง <laughs> โอเคครับผมใช่เพื่ออันดับสตาร์ทที่ดีขึ้น ก็คงพรุ่งนี้ก็คงจะtarget ที่ best lap ที่ทำได้ คิดว่าอยากจะพยายามกดให้ได้ประมาณสัก2นาที13 คิดว่าเราน่าจะทำได้ถ้าไม่ล้ม ใช่